ก็ขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับมื้อนี้มาเป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ปกติแล้วก็สิเว้าภาษาอีสานนั่นล่ะอัน สมัยก่อนที่ว่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆแต่ว่ากะ บางคนเพิ่นก็ว่าให้เว้าเป็นภาษากลางสิได้เข้าใจแต่ว่ามื้อนี้ก็ เว้าเป็นภาษาอีสานนะครับสำหรับ เอฟ ซี ตัวจริงที่มารับชมอยากให้ เว้าอธิบายเป็นภาษาหยังกะ คอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับผมสิได้ฮู้ครับเพราะว่า เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นกะ ความคิดกับบ่คือกันครับกับบ่เป็นหยังครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดสร้อยตัวนี้ล่ะครับผมถักลายแบนแล้วก็ผสมด้วยลูกปัดมงคลครับพอดีลูกปัดมงคลนี่มันเป็นสร้อยข้อมือมันขาดครับพี่น้องมันขาด ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นสร้อยให้สวยงาม ที่จริงตัวนี้มันเป็นอันลูกปัดข้อมือครับก็มาเบิ่งนำกันครับวิธีเฮ็ดวิธีทำ ขั้นตอนแรกนะครับก็นี่ละเศษที่ว่าอันมันขาดจาก เป็นข้อมือแบบเอ็นยืดไหมครับพี่น้องมันขาดออกมามันเป็นหินมงคลนั่นล่ะผมก็เลยรวบรวมมาเสียมาเฮ็ดสร้อยครับเพื่อสิบ่ได้ ไอ้ ถิ่มไว้ซื่อๆครับอันนี้แล้วแต่พี่แต่น้องเด้อคนใดสิเอาลูกปัดแนวอื่นมาไว้มาเฮ็ดกับบ่เป็นหยังครับบ่ผิดอันนี้เป็นตัวอย่างเอามาเฮ็ดให้เบิ่งครับ หรือว่าสิไปออกแบบอื่นก็ได้ครับพี่น้องอันนี้เอามาเฮ็ดให้เป็นแนวทางให้สำหรับพี่สำหรับน้องได้เบิ่งครับมื้อนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเชือกเทียนนะครับเชือกเทียนเบอร์สองสีสันนี่ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อเชือกเทียนก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกสี แล้วแต่พี่แต่น้องสิเลือกเอาสีใดแต่ว่าวันนี้ผมสิเอาสีดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับสิเฮ็ดเส้นบ่ยาวดอกครับสร้อยตัวนี้สำหรับผู้หญิงครับ ผู้หญิงเพิ่นมักใส่นะครับสร้อยรุ่นนี้เพราะว่ามันสิมีประดับไปด้วยหินมงคล มันอาจสิเบิ่ง สำหรับผู้หญิงครับเหมาะสำหรับผู้หญิง นี่ครับผมก็มาวัดความยาวของเชือกครับนี่ครับผมสิเอาบ่ยาวปานใดดอกอันนี้เพื่อเพื่อไว้เด้อครับ เพื่อเพื่อไว้ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนิ้วนี่ละแต่ว่าเฮาเฮ็ดเข้ามาแล้วมันก็สิสั้นกว่านี้ก็อยู่ดอกครับ เฮาก็มาจัดการลอยอัน หินเข้าไปก่อนครับก่อนสิถักนี่ครับ อันนี้บ่ได้จำกัดดอกว่าสิเอาหินตัวใดให้พี่ให้น้องไปเลือกเอาหินที่เฮามักหินมงคลที่เฮาชอบหรือวัตถุมงคลแนวอื่นก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากเฮาร้อยลูกปัดใส่แล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้ครับเฮาก็มาแบ่งครับแบ่งนี่นี่นี่เพราะว่าผมสิถักโตหอยใส่ตรงกลางนี่ครับนี่ โตหอยวัตถุมงคลเวลาเฮาสิ หอยพระหรือว่าหอยวัตถุมงคลที่เฮาต้องการเฮาก็ต้องมีห่วงอยู่ตรงกลางก่อนครับ ก็มาเบิ่งน้ำกันครับขั้นตอนต่อไปจ้า นี่ครับไล่มานี่ละไล่มานี่ หลังจากนั้นก็มาขึงให้ตึงพี่น้องนี่ครับเฮ็ดตรงกลางก่อนเฮ็ดเป็นห่วงก่อนอันดับแรกครับ ด้วยการถัก ลายกลมนะครับเอ้ยลายแบนครับพี่น้องถักลายแบนนี่ครับ ทับขึ้นทับลงเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งดีๆทับขึ้นทับลง เป็นลายแบนธรรมดาครับผมนี่ครับ นี่ ทับขึ้นทับลงนี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้องลายนี่น่าจะเฮ็ดเป็นกันอยู่เนาะ นี่ ทับข้างบนก่อนแล้วก็ลงข้างล่าง จนกว่าเฮาต้องการห่วงใหญ่ห่วงน้อยก็แล้วแต่เฮาครับ แต่ว่าส่วนมากก็บ่ต้องไปเฮ็ดห่วงใหญ่หรอกครับเพราะว่ามันไว้แค่ห้อยวัตถุมงคล เฮ็ดเล็กๆให้มันพอดีก็สิสวยงามครับแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดให้มันสวยงามเด้อ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ กะกะเอาเลยพี่น้องพวกนี้มันบ่ค่อยได้เป็นมาตรฐานมันเลยดอกส่วนมากผมกะกะเอาละครับ นี่ครับเราก็มามัดเป็นห่วงครับ มัดเป็นห่วง มัดเข่าแนวนี้ครับผม ผมสิสอดใส่ครับสอดใส่ตรงกลาง นี่ครับพี่น้องครับ เอาอีกฝั่งหนึ่งมาสอดใส่นี่ ให้มันโค้งเป็นห่วง นี่สอดใส่แนวนี้ครับ ก็บ่มีหยังครับแค่พับห่วงให้มัน สวนกันไปแค่นั้นแหละครับนั่นนั่นให้มันเป็นห่วงไว้ครับ แล้วก็ขึง ขึงให้ตึงครับอย่าดึงแห้งเด้อมันสิหลุดห่วงนะครับ นี่ห่วงมันสิยุงสิครับ นี่ หลังจากนั้นเขาก็ถักทับ นี่ครับล็อกตัวห่วงมันไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันติดหลุดก่อน นี่ครับ ห่วงมันก็จะล็อกไว้อย่างนี้ เขาก็ถักไปเลยบาด ถักกลายแบนครับ หรือผู้ใดสิถักเป็นลายกลมตรงนี้ก็ได้เด้อครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าวันนี้ผมสิถักเป็นลายแบน นี่ครับ ถักจนกว่าเฮาสิพอใจล่ะครับแล้วแต่เฮาสิเอายาวส่ำใดนี่ครับ แล้วเฮาก็ถักไปลบไปด้านพุ่นครับ นี่ครับถัก ทับมาอีกรอบนึงครับมันสิได้ใหญ่ๆ เพราะว่าวันวันนี้ผมสิเน้นความแข็งแรงครับนี่ครับหรือเพื่อนๆถักรอบเดียวก็ได้แล้วแต่อันนี้ผมสิถักให้มัน แน่นเข้ามาอีกครับ เพื่อจะให้มันดูแข็งแรงตรงนี้ครับผม นี่แล้วแต่เพื่อนๆเด้อครับเด้อ ที่ถักให้สั้นเดียวน้อยๆก็ได้ นี่ครับเพื่อนๆผมก็สิถัก ทับอีกด้านหนึ่งให้มันหนาทำด้านนั้นครับ ก็บ่มีหยังครับก็ถักทับไปคือเก่าให้มันเพิ่มความหนาขึ้นซื่อๆอันนี้เป็นแค่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเด้อครับ สิเอาสั้นเดียวคือผมว่านี่ก็ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็อยากให้มันหนาในจักหน่อยสิได้แข็งแรง มื้อนี้ค่อนข้างสิเอาเสือกพอดีเกินเหตุครับ <laughs> สิพ่อทอนี่ ถักไปถักมาคือสั่นลงสั่นลงเนาะบัดนี้นี่ครับ พี่น้องตัดเสื้อกับเพื่อๆก็ได้ครับอย่าไปเอาสั่นหลายนี่มันถักลำบากเห็นบ่เนี่ย เนี่ยถักลำบากมันสั่นแต่ก็สิพอดีอยู่ดอกครับ นี่ครับ ค่อนข้างสิสั่นเห็นบ่มันแย่ยาก เอาตัดเพื่อเง่าก็ได้อยู่ดอกครับ เวลาเฮ็ด <laughs> อันนี้มันพอดีโพด พอดีโพดพอดีโพครับ นั่น นั่นแหละครับได้แล้วครับ นี่ก็ตัดแล้วก็ล้นไฟครับพี่น้องมันจะได้เสมอกัน นี่ครับ มันก็สิออกมาเป็นอย่างนี้บาดผมก็สิมาเอาเสือกถักด้วยบาดนี่ถักยิ่งเง่าเลยครับเป็นทั้งเส้นด้วยบาดนี่ นี่แหละครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะแย่เขานี่ก็ซ้ำว่าผมสิถักทับตรงห่วงนี้อีกรอบหนึ่งเด้อครับ อันนี้ก็คือผมบอกแล้วว่าแล้วแต่ความต้องการของ ของเพื่อนๆครับว่าที่ถัก ให้มันหนาบอแต่เขาอยากได้ บางก็นี่เขาก็บ่ต้องถักทับเข้าไปนี่จ้ะนี่ครับมันก็ติถักไล่มานี่เลยเอา ลูกปัดเอ้ยเอาหินออกมาก่อนครับนี่ครับถักปื๊บ เขาถักถึงตรงนี้เขาจังดึงกัน หินเข้ามาครับหินมงคลนะ นี่ครับก็ถักเป็นลายแบนทับไปอีกรอบหนึ่งก็เพิ่มความหนาเข้าไปอีกครับ บางคนเพิ่นก็ว่ามันเถอะทะ ก็แล้วแต่ผู้มักครับคนเพิ่นก็มักว่ามันแข็งแรงดีครับนี่ครับ แต่ว่าสร้อยอันนี้มันจะเหมาะกับผู้หญิงใส่ครับมันสิเบิ่งสวยงามครับ ผู้ชายเพิ่นก็สิมักแบบลายใหญ่ๆครับ ลายใหญ่ๆใส่หลายๆองค์ครับแต่ว่าอันนี้สิ ผมเท่าที่ขายมาผู้หญิงจะชอบครับนี่ครับมีลูกปัดมีหินสีหรือว่าหินมงคลสวยๆเพิ่นสิมักครับ นี่ครับเขาก็ลูดเข้ามานี่เห็นบ่ เขาก็ถักไปต่อเลยนี่ครับลายแบนมันก็จะแข็งแรงเพราะว่าเส้นกลางก็สอดเข้าไปแล้วแล้วก็มาทับอีกรอบหนึ่งหินหินเขาก็สิอยู่สวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ดึงเข้าไปอีกถัก เอาหินมาประดับ อันนี้เป็นคว้าอันนี้แล้วแต่พี่ตะน้องเด้อสิเอามาว่าจะเอา หินมงคลตัวใดมาประดับนี่ครับก็ถักเป็นลายแบนไป นั่นเช็ดตามนี่แหละครับนี่ การออกแบบนี่มันบ่มีสิ้นสุดดอกพี่น้องแล้วแต่เฮาสิออกแบบบ่จำเป็นต้องมาเฮ็ดคือกันก็ได้ครับ ออกแบบเป็นเส้นเดียวในโลกก็ได้นะครับนั่น เห็นบ่ ยิ่งเฮาออกแบบบ่สิ้นสุดลายเฮาก็สิสวยงามครับ นี่ครับ ผมจะชอบเฮ็ดงานแบบนี้แหละครับเฮ็ดเป็นสไตล์ของเฮาเฮาบ่จำเป็นต้องไปเลียนแบบเขาทุกอย่างครับ บางครั้งสร้อยยากๆนะก็ขายยากเด้พี่น้อง ที่เพิ่นถักยากๆนั่นอันนี้บ่ได้ว่าครูบาอาจารย์หรอกครับหมายถึงว่าเพิ่นฝีมือดีเพิ่นถักแบบยากๆมันก็ต้องราคาสูงครับ ผมว่ามันขายยากครับพี่น้องนี่ เฮ็ดแบบง่ายๆไว้ขายนี่ ต่อไปก็ถักเป็นลายเกลียวไปเลยครับยิ่งเป็นลายเกลียวเทียเดียวเลยบาดนี้ ทับจังสิพี่น้องแล้วก็สอดใจนี่มันก็สิตีเกลียวของมันเองครับ นั่น ยิ่งเป็นลายเกลียวเลยบาดนี้ ท่านพี่น้องอยากเป็นลายแบนทั้งเส้นก็ทับขึ้นทับลงครับแต่ว่ามื้อนี้ผมสิเอาเป็นลายเกลียว ลายเกลียวครับลายเกลียว ถ้าใครอยากได้ลาย แบนก็ ไปอีกแบบนึงลายกลมก็อีกแบบนึงครับ แต่วันนี้ลายเกลียวนี่ครับยิ่งยาวไปเลยบาด นี่ลายเกลียวไปเลย นี่ครับถักแล้วข้างนี้เขากลับมาทำเป็นห่วงครับห่วงกับถักลายแบนละพี่น้อง นี่ห่วงก็ถักลายแบนธรรมดา นี่ ทับขึ้นทับลงทับขึ้นทับลง ห่วงก็แล้วแต่เฮาว่าเฮาสิไปคล้องกับลูกปัดใหญ่น้อยข้างนั้นสิเฮ็ดเป็นลูกปัดหรือว่าเป็นจาน จานอะไรแต่ว่าผมใส่จานนั้นกะลาบักพร้าวครับหม่องเปิดปิดบางคนเพิ่นก็ใส่เป็นลูกปัดใหญ่ๆก็มีครับอันนี้แล้วแต่ความต้องการ บางคนเพิ่นก็เป็นลูกปัดมงคลอีกอันหนึ่งเป็นหม่องเปิดปิดครับ ก็ต้องความใหญ่ความน้อยมันก็เลยต่างกันว่าเฮาสิเฮ็ด ใหญ่หรือน้อยครับสำหรับห่วงเปิดปิดครับ นั่นครับถักลายแบนธรรมดานี่แหละครับนี่ครับ ลายนี้ผู้ใดถักเป็นก็เอาไปถักเป็นตะกรุดได้ครับ ไปดัดแปลงได้หลายลายหลายแบบหลากสีครับนี่ ถักจนกว่าสิได้ความยาวว่าเฮาเปิดปิดสะดวกนั่นล่ะครับบ่ฟิตเกินบ่บ่ฟิตจนเกินไปหรือว่าหลวมจนเกินไปจ้า นี่ครับเฮาก็มาม้วนธรรมดานี่ล่ะพี่น้องมัดให้มันอยู่ เฮ็ดจั่งใดมันสิอยู่เฮาก็มัดเข้าไป นี่เป็นห่วงหม่องเปิดปิด เพราะว่างานของเฮาสิแล้วล่ะครับ อันนี้ก็น่าเฮ็ดไปขายเด้ครับ เพื่อนๆมีฝีมือเฮ็ดได้เฮ็ดงามๆออกแบบงามๆกับโพสต์ลงเพจ ลงเฟซลงน้ำลายสามารถขายได้ครับสมัยนี้ครับ งานฝีมือเฮาตอนนี้บ่แม่นขายแต่ในตามตลาดนัดเด้ครับขายได้ทุกที่แล้ว นี่ครับฝั่งนี้ก็สิมาเอาลูกเอาอัน จานมาห้อยใส่ นี่ผู้ใดอยากเอาเป็นกะลาบักเอ้ยเอาเป็นไอ้ลูกปัดก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ผมเอาจานกะลามะพร้าวครับ คือผมเคยบอกแล้วว่าผมเอาจานกะลาบักพร้าวมาเฮ็ดตัวเปิดปิดเพื่อให้มันกลมกลืนกับงานศิลปะครับบางคนเพิ่นเอาอันพลาสติกเอาลูกปัดพลาสติกผมว่ามันบ่ค่อยคือครับอันนี้ก็มักไผมักมันเนาะ ผมเอาอันเอาไฟเบิด เอาอัน กะลาบักพร้าวมาเฮ็ดครับ พวกนี้มีขายมีจำหน่ายด้วยครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับลนไฟ ลนไฟเสร็จเฮาก็ หยอดกาวใส่จักหน่อยครับเพื่อความคงทนแข็งแรงน้ำครับ นี่ครับแต่ว่าส่วนมากลนไฟแล้วมันก็ติดอยู่ดีครับครับ เพราะว่าไอ้ เชือกเทียนมันติดติด ลนกับไฟแล้วมันสิเหมือนเป็นกาวเลยครับนี่ครับมันก็จะเปิดปิดได้นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาความสวยงามครับ ความสวยงามคลาสสิกนะครับ เอาละนี่เสร็จแล้วครับผมสิมาใส่ให้เบิ่งว่าใส่แล้วมันสิหล่อสิงามสิสวยบ่ดีครับมันก็สิบ่ยาวปานใดเด้ครับเพราะว่าเราสิโชว์ โชว์สร้อยเฮานำแล้วก็วัตถุมงคลครับนี่เป็นนี่ หรือผู้ใดมักเงาๆก็เฮ็ดยาวกว่านี้ก็ได้ครับ แต่สำหรับผมแล้วผมว่าระดับนี้มันสิออกมาสวยงามพอดีครับนี่ครับเพื่อนๆสร้อยสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ใส่ได้ครับพี่น้องใส่แล้วก็ดูดีแล้วก็บ่หนักบ่เถอะทะบ่หนาเกินไปครับสำหรับคนที่ชอบสร้อยแบบ ไม่หนาจนเกินไปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I